It's my fourteenth birthday, I don't wanna be alone, just wanna dance all day, pranking my friends and my phone.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คือแกแสงมันไม่ดีเลยอ่ะ ฉันรู้สึกว่า คือทุกคนอ้าสวัสดีพี่ เสียงแย่มาก ก็คือดิฉันก็คือใดๆก็คือเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ผมก็คือยังไม่ได้เป่า แล้วก็ swab ก็คือยังไม่ได้ swab เลย เพราะว่า เฮ้ยทุกคนมา เฮ้ยพี่พิมพันธ์แชมพู สวัสดีค่ะทุกคน คือเอาแบบ ฉันจะเริ่มต้นไงฉันจะเริ่มต้นไงดีเนี่ยลาตินนางซึนอีกแล้วนะแกสก็คือว่า เออใดๆก็คือแสงมันก็จะไม่ดีนึงแล้วก็อาจจะบวมนิดนึง เออเพราะว่านอนเยอะ เออมันในเครื่องแล้วก็สิวขึ้นหนักมากแม่ขึ้นตรงนี้แล้วก็ขึ้นตรงนี้อ่ะ อืม ก็ขึ้นตรงนี้ก็นิดนึง คือใดๆคือใส่แมส วันนี้คนดูสามล้าน <laughs> เวอร์มากเวอร์มากเวอร์ไปมาก เออ นั่นแหละก็คือ ฉันจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีเนี่ย เอาหิมะมาฝากยัง โอ๊ย เดี๋ยวจะทีละเรื่องนะ ฉันจะเล่าทีละอ้าวไม่รู้จะเล่าอะไรแล้ว โอเค ทุกคนใจเย็นคือใดๆก็คือสิวขึ้นเพราะว่าฉันอะใส่แมสสองชั้นใช่ไหมตอนที่ขึ้นเครื่องแล้วมันก็แบบแต่นี่ก็คือเปลี่ยนตลอดนะเปลี่ยนประมาณแบบเจ็ดแปดแผ่นก็คือเปลืองทรัพยากรโลกเวอร์แต่ว่า เออมันก็ต้องเปลี่ยนแต่ก็แบบมันก็อับอยู่ดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฉันก็ <laughs> สิวขึ้น โอเค แต่ไม่เป็นไรค่ะสระผมไหมขอโทษโอ้ยแกเขามา swab ฉันแล้วแป๊บนึงนะ เดี๋ยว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 โอเคค่ะ ทุกคนรออยู่นี่แป๊บนึงหนูไป swab จมูกแป๊บนึงนะ โอเคมาแล้ว <laughs> ก็คือ คือกับคือเรียกว่าไงนะ เออเออเออโอเค กลับมากลับมาก่อน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือว่าคือเรามากักตัวใช่ปะก็คือมันก็คือต้อง swab พี ซี อาร์ อะไรอย่างงี้เขาพูดสำหรับของขวัญนะคะ เออคืออะไรวะจะเริ่มยังไงดี คือคือเพิ่งกลับมาแล้วก็ยังไม่ได้ swab เลย แล้วก็คือเขามา swab เมื่อกี้ นั่นแหละเฮ้ยพี่พยาบาลน่ารักมากแกเขาคุยเหมือนฉันเหมือนรู้จักมาสิบปี แต่ก็คือเพิ่งเจอกันเมื่อกี้จ้าเอองงมาก แต่ก็น่ารักน่ารัก คืออันนี้ก็คืออยู่โรงแรมคือโป้อะต้องมากักตัวที่นี่ที่โรงแรมเจ็ดวัน คือจริงๆอะถ้าเราทำ Test and Go มันก็คือทำหนึ่งวันใช่ไหมอันนี้ให้ความรู้หน่อยนะ เราก็จะทำแค่หนึ่งวัน แต่ดิฉันก็คือลง Test and Go ไม่เจอ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ทันไม่หรือไม่ได้ทำคือไทยพาสมันจะมีแบบสามอันใช่ไหมมันจะมี Test and Go Sandbox แล้วก็ เอ คิว แบบว่า alternative quarantine อะไรอย่างงี้ใช่ปะฉันทำ Test and Go ไม่ทันจ้ะ เอาไหม ก็เลยโดนจุกๆไปเลยนอนโรงแรมไปเจ็ดวันนะคะ ก็เสียค่าตรวจ พี ซี อาร์ ก็เสียค่านู่นนี่นั่นค่าโรงพยาบาล ค่าโรงแรมไปอีก ตั๋วเครื่องบินแต่เครื่องบินก็เออโดนอยู่แล้วก็คือ ยิ่งใหญ่มาก ไม่ชินไทยแล้วดิชินโย เออโอเคอยากจะบอกว่าเฮ้ยฉันจะเริ่มจากตรงไหนดีอะมากักตัวในใจเราได้นะ เดี๋ยวรีบกลับไปนะ <laughs> คือต้องกักตัวก่อนเข้าใจไหมแล้วก็ต้องตรวจ พี ซี อาร์ เอ่อประมาณ เอ่อประมาณกักเจ็ดวันใช่ไหมก็ต้องกักวันตรวจวันที่หนึ่งแล้วก็ห้าถึงหกอะไรอย่างนี้ ถ้าผลไม่ออกแต่ว่านั่นแหละใช่ประมาณนี้ค่ะเพิ่งลงเครื่องมาตอนทุ่มกว่ากว่าแล้วก็กว่าจะแบบคือช่วงนี้มันช่วงโควิดใช่ไหมแล้วก็จะต้องแบบว่ากรอกเอกสารอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไทยพาสตมอะไรเงี้ยมันก็จะเยอะขั้นตอนมันก็จะเยอะกว่าปกติ ใช่ซึ่งฉันอยากจะบอกว่าขั้นตอนการจองโรงแรมกักตัวเอ่ยขั้นตอนการทำไทยพาสทุกอย่างเอ่ยฉันทำเองเลยไม่มีใครช่วย เศร้าแม้ไม่บอกว่าถ้าทำถ้าเกิดว่าไม่ทำเองก็ไม่ต้องกลับนี่ก็แบบอยากกลับแล้วจะกลับก็เลยต้องทำเองให้ได้อะไรอย่างเงี้ย คือวันเนี้ยขอจะบ่นของวันนี้ก่อนเราค่อย recap แล้วเราก็ค่อยไป recap หนึ่งเดือนที่ผ่านมาวันนี้คือหนูอยากจะบอกว่าเป็นวันที่ทรมานมาก comeback กลับไทยคือโป้อะออกจากเบลเยียมเมื่อวานตอนประมาณบ่ายสองแล้วก็มาถึงดูไบเพราะว่าโป้ต่อเครื่องที่ดูไบใช่ปะแล้วก็โป้ก็นั่งรออยู่ที่ดูไบเว้ยซึ่ง flight ดิฉันห่างกันเก้าชั่วโมง คือตอนนั้นน่ะที่พ่อเลี้ยงกับแม่จองให้อ่ะคือนี่ก็งงว่าทำไมหนูต้องไปอยู่ดูไบตั้งเก้าชั่วโมงแล้วหนูจะทำอะไรเพราะว่าคือไปช้อปปิ้งที่ดูไบหรอหรืออะไรไหมแกรู้ไหมไปช้อปปิ้งที่ดูไบฉันซื้อน้ำมะพร้าวหนึ่งกล่องกับขนมหนึ่งถุงโดนไปหกร้อยบาทฉันเลยแบบให้หนูไปช้อปปิ้งที่นั่นหรอให้ตายหรอหนูไม่ไปช็อปที่นั่นหรอกนะก็คือโดนไป ก็คือต้องไปรออยู่ที่ดูไบเก้าชั่วโมงและสักพักเครื่อง delay จ้ะก็คือฉันก็คือต้องไปนั่งรออยู่ที่ดูไบสิบชั่วโมงคือเป็นสิบชั่วโมงที่โคตรทรมานปวดหลังเพราะโป้ปวดหลังกระดูกไม่ดีใช่ปะ แล้วก็ที่เศร้าคือลงเครื่องมาตอนเที่ยงคืนเว้ย gate ไม่ออก <gasps> gate ฉันไม่ออกแล้วคือสนามบินดูใหญ่ ดูไบใหญ่มากคือแกนึกสภาพว่าคือไป gate แต่ละ gate มันแบ่ง gate ไปใช่ปะต้องนั่งรถไฟใต้ดินไป gate อะเออเพราะมันใหญ่มากแล้วก็คือฉันก็คือไม่รู้ว่าฉันจะคือเหมือนอาตรวจกระเป๋าเสร็จแล้วเดินเข้าไปใช่ปะเออตรวจกระเป๋าเสร็จแล้วก็เดินเข้าไปแล้วก็เหมือนแบบมันจะเป็นทางแยกว่าเราจะเดินไป gate นี้ดีไหมแล้วแกรู้ไหมว่า gate แต่ละ gate คือมันห่างกันแบบรถไฟหนึ่งเที่ยวอะแล้วคือถ้าเกิดว่าเดินหลงไปผิด gate อะฉันก็คือจะต้องแบบวิ่งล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 งกลับมาแต่ก็มีมาตั้งสิบชั่วโมงใช่ปะแต่นี่ก็คือ gate ยังไม่ออกหนึ่งคือเพราะว่าเราอะ flight สิบโมงใช่ปะมันก็เลยเหมือนแบบเรียกว่าไงอะคือตอนนี้ก็เพิ่งเที่ยงคืน flight มันก็เลยแบบ gate ก็ยังไม่ออกแล้วแกรู้ไหมฉันก็แบบ คือตอนนั้นโทรหาแม่ไม่ได้ไม่รู้สัญญาณไม่ดีแต่ว่ามี Wi-Fi สนามบินให้ก็ยังโอเค แล้วก็ แล้วก็ทีนี้แบบว่าเออก็ก็เหมือนแบบนั่งยอแล้วคือตอนแรกน้ำตาคลอแล้วแบบฉันมาทำอะไรทีนี้แล้วคือโป้เดินทางคนเดียวตั้งแต่แบบตั้งแต่ขาไปแล้วก็ขากลับแต่ว่าขาไปอย่างง่ายขาไปง่ายมากแต่ขากลับอะโคตรทรมานเลยแบบเอกสารหรืออะไรต่างๆแล้วก็รออยู่เออ แล้วก็ฉันก็เลยนั่งรออยู่ที่ตรวจกระเป๋าตรงนั้นนั่งรออยู่บนราวแกฉันทรมานมากแล้วฉันก็แบบเพื่อนๆนี่ก็แบบว่าไลน์ไปหาเพื่อนๆแบบแกฉันติดอยู่ในใบสิบชั่วโมงแบบใครก็ได้ช่วยคุยกับนี้หน่อยแม่ก็แบบพิมพ์มาคุยอะไรเงี้ยแล้วตอนแรกน้ำตาคลอแล้วแม่ก็เลยบอกว่าแบบเนี่ยเก่งแล้วเห็นไหม เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวให้ไปนู่นไปนี่เลยนะใช่ไหมโอเคก็ได้ ก็คือนั่งรอ gate ประมาณสามชั่วโมงได้จนถึงตีสามนี่ก็เลยรู้สึกว่าไม่ไหวละแล้วก็คือ คือไม่ได้นอนคือโป้ไม่ได้นอนเลยแบบเมื่อวานไม่ได้นอนมาหนึ่งวัน แต่ว่านอนในเครื่องมาเมื่อกี้ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงแล้วก็ยังมีพลังอยู่โอเคได้ แล้วก็กินกาแฟแก้วหนึ่งมาบนเครื่องตอนมาดูไบใช่ปะ ก็เลยเหมือนแบบอ่ะพออยู่ได้ พอตีสามปุ๊บเริ่มทนไม่ไหวแล้วจ้ะฉันทนไม่ไหวแล้ว ก็เลยเหมือนไปก็คือเดินขึ้นไปบน gate B มั้งอืมนั่นแหละแล้วก็เดินขึ้นไป แล้วก็ไปถามเคาน์เตอร์ ว่าแบบเออ gate หนูต้องไปทางไหนคะ ฉันก็คือไปยืนต่อแถวเพราะว่าเนี่ยคือแบกกระเป๋าไปด้วยเว้ยเพราะว่าเอา MacBook ไป แล้วก็แบบเอาขนมขนมอะไรอย่างงี้ไปใช่ปะเออแล้วก็เหมือนแบบเอาหนังสมุดโน้ตเอกสารอะไรเงี้ยก็คือเต็มกระเป๋าแต่ก็คือหนักมากก็คือหนักอะแล้วก็ปวดหลังมากใช่ไหมแล้วก็ไปยืนต่อแถวแกฉันยืนต่อแถวมากแล้วคนก็คุยโทรศัพท์เสียงดังมากฉันก็แบบหงุดหงิดอะนั่นแหละพอไปถึงเคาน์เตอร์ถึงคิวฉันแล้วก็คือไปถามพนักงานเขาบอกว่าต้องรอสามชั่วโมงถึงจะรู้ค่ะ ค่อยกลับมาใหม่ อันนี้ก็แบบ หนูนะหนูต่อแถวมาตั้งนานโอเคฉันก็เลยแบบตัดสินใจโอเคไม่ฉันก็เลยเดินลงมาแล้วก็มารออยู่ที่ตรวจกระเป๋าอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ฉันก็นั่งรออยู่ตรงนั้นอะจนถึงตีสี่นิดๆแล้วก็ gate ก็ออกปึ้ง gate ก็ยังไม่ได้ออกเป็นตัวเลขนะ gate ออกเป็นแค่ไป gate A gate B gate C แต่มันก็จะต้องมี เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า ใช่ปะแต่ก็คือเออไม่เป็นไรก็ออกเป็น gate A ก็คือโอเคโอเคบุญละอยู่ gate A แน่นอนก็เลยรู้ทางละก็คือเดินไปทาง gate A แกแล้วก็คือฉันก็คือต้องไป gate A แล้วก็ต่อรถไฟไปเออต่อรถไฟไป gate A เพราะว่าเหมือนมันอยู่คนละ terminal ฉันก็นั่งรถไฟไป เพื่อไปถึง gate A พอเดินขึ้นมาปุ๊บไม่รู้จะทำอะไรเลย คือก็จะมีแบบที่ช้อปปงช้อปปิ้งอะไรอย่างงี้เยอะใช่ปะก็จะมีพวกแบรนด์ดังๆต่างๆอะไรเงี้ยแต่ก็คือดิฉันก็คือไม่จ้าไม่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 แตะอะไรเลยสักอย่าง เออตังติดตัวก็มีไม่ได้เยอะอะเออ แล้วก็ก็เลยเหมือนแบบนั่งไปนั่งเรียกว่าไง ไปนั่งอยู่คนเดียวมุมๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่มีอะไรทำก็เลยนั่งสเก็ตรูป นั่งสเก็ตรูปเสร็จปุ๊บแกมีแบบมีคุณลุงที่เขาเป็นนักทำที่เขาเป็นคนทำความสะอาดอะเดินมาชมเราว่าแบบ เฮ้ยสเก็ตรูปสวยมากเลยนะ แบบว่าสเก็ตให้ลุงหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วลุงนั้นก็แบบว่าทำเป็นเหมือนแบบเดินไปเดินมาแบบลุงจะอยู่แถวๆนี้นะแล้วก็แอบสเก็ตเอาละกันว่าแบบไม่อยากให้ลุงอู้งานฉันก็แบบ แกฉันน่ะเป็นคนที่ anatomy ป่วยมาก แต่ก็เหมือนแบบอ่ะลุงเขาขอแล้วฉันก็แบบเป็นพลเมืองดีไง ก็เลยเหมือนทำอยู่ห้านาที แล้วก็แบบพยายามสเก็ตที่สุดในชีวิต แล้วก็แบบพยายามตั้งใจที่สุดในชีวิตเพราะว่าอยากให้เขาเห็นแล้วแบบเห็นเขาให้เขามีความสุขอะไรอย่างเงี้ย เออฉันก็มานั่งสเก็ตนั่งสเก็ตเหมือนอยู่เด้ออะไรอย่างเงี้ย ก็เลย เออ ก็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 เลยเหมือนแบบอ่ะเสร็จละห้านาทีฉันแบบเร็วมากอะไรอย่างงี้ใช่ปะลุงเขาก็เหมือนแบบว่างั้นลุงขอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แบบเขาเป็นคนเออดูไบนั่นแหละ เออเออหน้าเขาก็เออใช่ใช่ใช่แล้วเราก็แบบ เออฉีกแล้วก็แบบว่า have a great day นะคะ แล้วก็เขียนไว้ว่าแบบว่าแบบ feel เหมือนแบบว่าเออ keep fighting on your hard work นะ อะไรอย่างงี้ ไม่ได้ให้ลายเซ็นโว้ย <laughs> ฉันก็แบบ เออ ให้ลุงไปเหอะเนาะเราก็แบบ เออ จะโดนอะไรไหมวะ แต่ก็แบบเราสงสารเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบอุตส่าห์มาให้แล้วเราก็แบบไม่น่าได้เจอกันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เขียนชื่ออะไรไปให้ก็แค่เหมือนแบบเป็นคนนึงที่เจอที่สนามบินแล้วก็วาดรูปให้ลุงเขาละกัน เออ แล้วก็เหมือนก็นั่งวาดรูปไปอีกสักนิดนึง ก็มีฝรั่งสองคนเดินมาทักอีกว่า oh my god nice drawing nice drawing แล้วก็แบบ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแบบ thank you thank you เราก็เดินไปทีนี้ฉันก็เริ่มปวดหลัง ฉันก็โอเคไม่สเก็ตละฉันรู้สึกว่าฉันแบบ เออต้องอ่านวิธีขอ how to ไม่ทำตัวโดดเด่นเกินหน้าเกินตาใคร ฉันก็เลยปิดหนังสือฉันรู้สึกแบบเออไม่ไม่ทำตัวโดดเด่นดีกว่าอะไรอย่างงี้ ก็เลยปิดหนังสือแล้วก็ไปเดินเตร่จ้ะ เดินเตร่ก็คือทั้ง gate น่ะ A A หนึ่งถึง A ยี่สิบสี่ฉันเดินไปมั่วเลย แล้วก็ปวดหลังมากแต่ก็ยังเดินเพราะแบบไม่มีแล้ว แล้วก็คือจำไว้นะว่าฉันต้องรอสิบชั่วโมง ตอนนั้นน่าจะประมาณตีห้ามั้ง gate ก็ยังไม่ออกว่าต้องไป A อะไร แล้วก็ทีนี้ก็เลยไปเจอร้านคาเฟ่หนึ่งฉันรู้สึกแบบเฮ้ยมันมีปลั๊กเพราะตอนนั้นนะแบตเหลือ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็คือจะติดต่อใครไม่ได้แล้ว ก็คือมีปลั๊กเคเลงปลั๊กไว้ในคาเฟ่นั้นก็เลยอ่ะเดินไปถามว่า <clears throat> Can I use euro here ก็คือแบบว่าใช้ตังยูโรจ่ายได้ไหมคะอะไรอย่างนี้ เขาก็บอกว่าอ๋อ yes you can you can ฉันก็เลยเหมือนแบบงั้นกินอะไรเล่นๆละกันเพราะไม่ได้หิวมากก็คือกะว่าจะแบบเออนั่งอยู่ในคาเฟ่ชาร์จแบตแล้วก็จะนั่งดู Netflix อะไรอย่างเงี้ยชิวๆฉันก็เลยไปหยิบแบบน้ำมะพร้าวเว้ยแกแล้วเป็นน้ำมะพร้าวแบบยี่ห้อบ้านเรามีอ่ะเออแล้วก็เป็นเหมือนแบบถุงขนมหนึ่งถุงเป็นขนมเหมือนแบบขนมอบกรอบที่แบบดีไลท์ดีไลท์นิดนึงแบบก็ถุงไม่น่าเกินสี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้ำมะพร้าวก็ไม่น่าเกินสามสิบใช่ไหมพอไปคิดตังค์แค่สองอย่างอะค่ะยื่นยื่นเคาน์เตอร์แล้วเขาก็คิดมากุ๊บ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 สิบหกยูโรตอนแรกได้ยินว่าหกสิบนี่แบบหกสิบ หกสิบยูโรเหรอแล้วเขาแบบสิบหก one six นี่แบบ one six อ๋อโอเคแล้วก็เลยควักตังค์ให้แล้วแล้วเราก็ไม่ได้เอะใจว่าไอ้สิบหกยูโรมันเท่าไหร่เราก็เลยกลับมากินแล้วเราก็เลยนั่งเอาเครื่องคิดเลขคิดสิบหกคูณสามสิบแปดเยี่ยมโดนไปหกร้อยแกฉันกินน้ำมะพร้าวกับขนมหนึ่งถุงหกร้อยบาท เพื่อแลกกับที่นั่งและปลั๊กชาร์จ สุดมากก็คือแทบสุดแล้วก็เหมือนแบบอึ้งไปเลย ฉันก็เลยสิงอยู่คาเฟ่นั้นน่ะ จนเจ็ดโมงเช้าคือแบบจะอยู่กินเวลาตรงนี้แหละ ก็เลยดู Ghostbuster จบไป แล้วก็เราก็เลยนั่งดู แล้วก็กินขนมขนมอะไรอย่างนี้ไปเสร็จปุ๊บ ก็คืออ่ะคิดว่าได้เวลาละประมาณมันก็ประมาณตอนนั้นน่าจะประมาณเจ็ดโมงกว่าแล้วมั้ง ก็เลยเดินออกมา แกฉันก็ยังไม่ออกแก Gate ฉันยังไม่ออกว่าแบบว่า gate ยังไม่ออกว่าคือต้องไป gate อะไรอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยเดินเตะอีกแล้ว เดินเตะเดินเตะเดินเตะไปเรื่อยๆ จนที่สุดอะไม่ไหวแล้วเว้ยก็เลยเหมือนแบบนั่ง search ว่าเออสายการบิน flight gate สรุปก็คือมันมีขึ้นให้เลยว่า flight ดูไบเออสนามบินดูไบดูไบ airport แล้วก็ขึ้นเป็น flight gate ให้เลยฉันก็แบบอ่ะ บี เค เค กดเข้าไปปุ๊บเลข gate บอกเลยฉันแบบ ทำไมโง่ขนาดนี้วะ ก็เลยโอเค gate ก็คือ เอ สิบเอ็ด ใช่ปะก็เดินไป แล้วก็ก็เดินไปแล้วก็ เออก็คือก็ไปนั่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เริ่มอุ่นใจ แต่คือตอนนั้นน่ะมันก็ยังไม่ออกนะ คือ เอ สิบเอ็ด มันก็คือยังไม่ได้มีแบบว่า departure บอกว่าแบบไปไหนไปไหนไปไหน แต่ก็คือนั่งนั่งรอหย่อนก้นก่อนว่าจะงีบก็ไม่กล้างีบ เพราะว่ากลัวหลับแล้วก็ตกเครื่องแบบกลัวไม่ใช่ gate ที่ถูกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยนั่งแต่ก็แบบเริ่มอุ่นใจนิดนึงเพราะว่าเหมือนมีคนไทยฉันน่ะส่องพาสปอร์ตหมดเลยนะว่าแบบคนเนี้ยใครถือพาสปอร์ตไทยบ้างคนนี้แบบว่าเออแล้วก็คนไทยก็เริ่มเดินเข้ามากันนี้แล้วฉันแบบอุ่นใจละแล้วก็เลขก็ขึ้นพอสักประมาณแปดเจ็ดโมงกว่าแปดโมงเลขก็ขึ้นปุ๊บไป บี เค เค ฉันแบบ เยี่ยมมากปอปอเหลืออีกสองชั่วโมงตอนนั้นก็คือเนี่ยทุกคนไม่ได้หลับมา กี่ชั่วโมงแล้ว ก็คือจากที่บราซิลมาดูไบใช่ปะโป้หลับไปแค่ชั่วโมงสองชั่วโมง แล้วก็ดูหนังแล้วก็กินกาแฟเอา แล้วก็จะมาถึงเที่ยงคืน จนแบบจะยาว แล้วก็ยาวไปถึงสิบโมงอ่ะ ก็คือยังไม่ได้หลับ แล้วคือนี่ก็แบบตาไม่ไหวแล้ว แต่ก็ไม่กล้าหลับใช่ปะแล้วก็เขาก็เลยแปดโมงกว่าเขาก็เลยเรียกเข้า gate แล้ว ก็คือเหมือนเออ ก็แบบให้เข้าไปตรวจแบบพวกเอกสารเอกสารพอตรวจเข้าไปปุ๊บก็แบบไปนั่งรอใน gate ของ gate อีกทีอะไรเงี้ยเพื่อรอสิบโมงเพื่อเพื่อเข้าไป ก็รออยู่อย่างนั้น ใช่แล้วดิฉันก็ได้เข้าไปในเครื่องเรียบร้อยแล้วก็ หลับ จบค่ะในทริปวันนี้ที่ ทรหดอดทนมาก พอมาถึงก็เรียกว่ายังไงนะ พอมาถึงก็เออก็ตรวจเอกสารแบบไทยพงไทยพาสเอออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดใครสนใจสอบถามเรื่องการไปบินไปเมืองนอกในยุคโควิด แล้วก็กลับมาก็ถามดิฉันได้ อยากถามอะไรก็ถามได้ แต่ก็นั่นแหละก็เพิ่งมาถึงโรงแรมนี้ฉันก็อาบน้ำแล้วก็มาไลฟ์พลังเยอะไหมต้องแก่งเบอร์ไหน ต้องคิดถึงเบอร์ไหน อ่ะ เออโอเค อันนี้คือจบไปหนึ่งเรื่องนะคะ เรื่องของวันนี้ที่ เอ่อ น้องปอปองงคนงงงในดงดูไบ ใช่ อืม โดนไป น้ำมะพร้าวหนึ่งกล่องกับ เอ่อ ขนมหนึ่งถุงนะคะ ทุกคนจำไว้นะคะ ถ้าจะไปกินนะคะ หกร้อยบาทนะคะ
It's my fourteenth birthday, I don't wanna be alone. Just wanna dance all day, prank and my friends in my phone. It's my fourteenth birthday, I want you to come along. It's my fourteenth, fourteenth.